ทำไมเราต้องสั่งจิตนะคะ ตลอดว่าฉันทำได้ ฉันจะมีเงินไหลมาเทมาหาฉัน ไม่รู้จบ เราจะมีเงินเก็บเต็มกระเป๋า เต็มออมสิน ฉันจะเก็บเงินให้เต็มออมสินทุกออมสิน เพื่อเป็นวินัยในการตั้งโปรแกรมจิต ฉันจะหาเงินให้ได้มากกว่าวันละ 20,000 กว่าบาทขึ้นไป เพื่อให้ครอบครัวของฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีสมอง100 ล้าน ฉันมีเงินเหลือเฟือ 15 ล้าน ทำไมเราต้องตั้งเป้าแบบนี้ เพื่อให้รู้ว่า เพื่อบอกกับจักรวาลว่า เราต้องการเงินเหลือเฟือนะ เพราะเราเคยมีเงินไม่เหลือเฟือมาก่อน ถ้าหนูมีเงินเหลือเฟือขนาดนี้หนูรอดหนูรวยตั้งแต่มีรายได้วันละ 20,000 กว่าบาท นี่กำไรนะ หนูทำได้หนูจะช่วยคน เหมือนวันเนี้ย เงินเข้ากระเป๋าเรา100เราก็เก็บ5 บาท 10 บาท ก็บอกเพื่อนๆว่าวันนี้เราได้เก็บ5 บาท 10 บาทแล้วนะ ทุกคนก็สามารถทำได้เหมือนกัน หรือวันนี้คุณไม่มีทุนเลยนะ แต่คุณก็หาเงินได้เช่นกัน แค่คุณเขียนว่า แค่ฉันมีตัวฉันนี่แหละ ฉันเห็นคุณค่าตัวเอง ฉันออกมาสร้างตัวตนแบ่งปันความรู้ต่างๆ ช่วยเหลือผู้คน แค่นี้เงินก็เข้าบัญชีของเราแล้วทุกคน ให้เราเขียนเป้าหมายในการเงินใหม่ค่ะ ให้ชัดเจน เงินที่เราหามาได้อะเราจะแบ่งเก็บ 10% เขียนเลยค่ะเอาไว้ซื้ออะไรก็ระบุ เช่น สมมติว่าคุณอยากซื้อสบู่ล้างหน้ากับเราใช่ไหม 189 บาท ก็เก็บให้ได้ 189 บาท ไม่ต้องไปยืมใครมา เก็บเอาไปหาทางรับจ้างที่ไหนก็แล้วแต่ ขายของก็ได้ แล้วก็มาซื้อ หรือเอาเงินเก็บที่มีตัดสินใจซื้อแล้วก็มาใช้มาขายด้วยกัน เพื่อนๆเสกยอดกลางอากาศ แล้วบอกกับตัวเองว่าฉันจะเสกยอดกลางอากาศให้ได้150ก้อนให้ได้ ให้ได้50ให้ได้30ก้อนให้ได้ หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆอยากมีรายได้เท่าไหร่ ก็เขียนเลยค่ะ หรือขายสินค้าอะไรอยู่ก็แล้วแต่ หรืออยากจะเข้ามาทำ พี่ไม่เคยขายของออนไลน์มาก่อน หนูอยากเข้ามาทำนะน้องนะ ตัดสินใจเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว ความกลัวทำให้เราไม่ได้ตังค์ แต่ถ้าเรากล้าลงทุน เราจะได้เงินเข้าบัญชีของเราแน่นอน